สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วนี่ก็มีผู้ช่วยนะคะ เป็นลำดวนนะคะ มาช่วยกัน unbox แล้วก็เปิดถุงช้อปปิ้งของพลอยในวันนี้นะคะเอาลำดวนจะโชว์ตัวหน่อยแล้ว อ่ะ ไหนดูสิ ทุกคนจะได้เห็นนะว่าลำดวนสวยไหม ค่ะ ก็ถุงแรก มาเปิดถุงช้อปปิ้งกันก่อนก็แล้วกัน วันนี้พลอยไป เอ่อ เอากระเป๋าที่เป็น เอ่อ คริสตัลอะค่ะ ไป เขาเรียกว่ายังไงอะ ไป ไปสอบถามเขาเรื่องตัวคริสตัลที่มันเหมือนจะแบบมีด้านๆอยู่เม็ดนึงอะค่ะ ก็เลย เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ เอาไปให้เขาดูแล้วเขาก็เลยอ่ะโอเครับซ่อม เพราะว่าเพิ่งซื้อมาไม่นานนี้เอง แต่มันเหมือนกับมีแบบเหมือน defect อยู่หนึ่งเม็ดอะไรเงี้ยค่ะ โอเค แล้วก็เลยไปได้อันนี้มา ทัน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  อ่ะ มาแกะกันเลยค่ะ เดี๋ยวซูมเข้ามาหน่อย เข็มขัดค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น buckle ทองนะคะ แล้วมันก็ใช้ได้สองด้านทั้งสีดำ แล้วก็สีน้ำตาล ก็อยากได้สายเล็กๆหน่อย เวลาใส่ชุดแล้วก็คือรัดให้มันดูมีเอวนิดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ถุงที่หนึ่ง อุ๊บ โอเค อีกชิ้นหนึ่งที่ได้มาก็คืออันนี้ เป็นพวงกุญแจจากร้าน เอ่อ ใน ICONSIAM นะคะ เขาบอกว่าเป็นสิงโตอะ ตอนแรกพอเห็นนึกว่าเป็นหมาเชาเชา แต่เขาบอกว่าอ๋อตัวนี้เป็นสิงโต แต่พอเป็นหมาเชาเชานะ คือถ้าเกิดเป็นสิงโตก็ไม่ค่อยอยากแขวนนะ ถ้าเกิดเป็นหมาเชาเชาก็จะแขวนมันน่ารัก โอเค มาถึงพัสดุนะคะ ขอปิดที่อยู่นิดนึง มีสองกล่องค่ะวันนี้ พลอยว่าจะทำสรุปของที่ช็อปมาจากไต้หวันนะคะ ว่า เอ่อ ซื้ออะไรมาบ้าง อันนี้คืออะไร อ๋อ เฮ้ย ทำไมมาเร็วขนาดเนี้ย เพิ่งสั่งเอง อ๋อ ส่งไวมากเลย อันนี้นะคะเป็น ต่างหูมุกจากร้านวีรานะคะพลอยเคยสั่งมุกเขามาเม็ดหนึ่ง เอ่อ เม็ดใหญ่แต่อันนี้ก็คือเป็นมุกแบบ เม็ดจิ๋วๆนะคะ เม็ดเล็กๆเป็นอโกย่านะคะ ก็ราคา ย่อมเยาไม่แพงมาก เพราะว่ามันเป็นมุก เม็ดเล็กๆนะคะ มาใส่แบบน่ารักน่ารัก แล้วเปิดดูงานให้ดูว่าเป็นยังไง เร็วมาก เป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหม ใส่แล้วแบบห้อยตุ้งติ้ง สวยนะคะ งานดีแล้วก็ตัวเรือนเป็น ทอง สิบแปด เค นะคะ ถัดมานะคะ อุ๊ย ขอปิดที่ดูหน่อย อันนี้น่าจะเป็น ไม้ เอ่อ ไอตัวแบบที่จับ สำหรับ การถ่ายทำคลิปแล้วก็เซลฟี่ อันใหม่ มาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อ่า ที่สั่งมาก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นเหมือนตัวแบบ magnetic smartphone handle grip และไอตัวเนี้ยมันเป็นหมุนๆ เพื่อเอามาต่อเป็น เอ่อ กับสาย tripod ได้ด้วย เอ้ย ไม่ใช่กับสาย กับ กับขา tripod อันนี้นะคะ อ๋อ เขาจะมีไอ้นี่มาให้ด้วยที่เป็น เอ่อ อะไรนะ magnet สำหรับ เอ่อ รุ่นที่ไม่มี MagSafe อ่ะ ไหนๆเราก็ไม่มี เอา เอา คือไม่ใช่ไม่มี เอามือถือถ่ายอยู่นะคะ แล้วดูสิ ติด เออ โอเค ติด อืม โอเคอยู่นะ ตึ้ง คือถามว่าทำไมถึงอยากได้ที่เป็น MagSafe มา มาใช้ใช่ไหมคะ ที่เป็นแม่เหล็ก ก็เพราะว่าไอ้ iPhone สิบหก Pro Max อะค่ะ มันจะมีไอ้ แถบแถบอีกอัน เอ่อ ตรงข้าง ข้างแบบที่เพิ่มมาใหม่อะ แล้วเวลาใช้ไอ้พวก grip อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ที่มันเป็นอย่างเงี้ย มันไป รู้สึกว่ามันแบบมันไปโดน เอ่อ ไอ้ตัว อุ๊ย นี่คืออะไร อ๋อ เขาบอกอันนี้เป็น เอ่อ เป็น เป็นรีโมทนะคะ มาไว้ถ่ายได้ คือแบบเหมือนมันไปโดนไอ้ตรงที่มันเป็นที่เป็นเกี่ยวไอ้ ไอ้ที่ปุ่มที่เขาเพิ่มขึ้นมา พลอยก็รู้สึกว่า เออ ไม่ค่อยโอเค เพราะว่ามันโดนบ่อยก็เลยอยากได้เป็นแบบนี้ ที่เป็นแบบ magnet MagSafe มาช่วยในการ ทำคอนเทนต์ เนี่ยเห็นไหม ติดได้เลย อืม โอเค อันนี้ก็คือตัว ตัว grip นะคะ แล้วเขาก็แถมไอ้นี้มาให้ด้วยสำหรับ มือถือที่ไม่มี magnet เอ๊ะ แล้วอันนี้คืออะไร อ๋อ เป็น อ๋อ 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 รู้ละ มันคืออันนี้ ที่พอสั่งมาชุดทั้งชุดเลย เพราะว่า เหมือนมันถูกกว่า มันก็ไม่ได้ถูกกว่าตั้งแต่ แต่ว่าสิ่งที่ได้คืออยากได้อันนี้มา ไฟ ดูเหมือนว่ามันจะใช้ ใช้ง่ายดีอะค่ะ นี่ อันนี้ ติดยังไงนะ อ๋อ เขาบอกว่าเนี่ยเป็นไฟข้างหน้าได้ ข้างหลังได้ เวลาถ่ายทำ เวลาอะไรอย่างเงี้ย อ่า มันจะสว่างขึ้นทุกคน คือประสบปัญหา เรื่องไฟ รู้สึกว่าอันเนี้ยเออแบบโอเค ตอบโจทย์หรือเปล่าไม่รู้ นี่ มันติดได้เลย แล้วที่สำคัญคือมันติด ร่วมกับอันนี้ได้ อย่างนี้ เนี่ย มันเป็นคอมโบได้อะ แล้วแบบหมุนๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน หน้าหลังได้หมด เราก็รู้สึกว่าเออ มันน่าจะแบบง่ายต่อการทำคอนเทนต์ ถามว่าทำไมถึงซื้ออีก เพราะว่าไอ้ไม้เซลฟี่อีกอันนึงมันค่อนข้างจะ รับน้ำหนักของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ของ iPhone สิบหก Pro Max ไม่ได้ มันก็แบบ โยกเยกโยกเยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ คุณภาพสิ่งที่ได้มามันก็ไม่โอเคใช่ไหม บางทีเราก็ ไม่ได้อยากจะ อะไรเยอะอะ อยากแค่ถ่ายอะ ไม่ได้อยากใช้ไม้กิมโบที่มันแบบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วอันนี้มัน นี่ที่ซื้ออันนี้มาเพราะว่ากิมโบที่ที่ซื้อมาค่ะ ขามันไม่ค่อยแข็งแรง รู้สึกว่าอะซื้อแบบดีๆหน่อยแข็งแรงแข็งแรงหน่อยก็จะได้ใช้ได้ทั้งอันนี้ เป็นไม้นะคะ ยืดได้ด้วย แล้วก็ไอตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงแต่ราคาก็ แรงตามคุณภาพนิดนึง พันกว่ามั้งมันเขาบอกว่าใช้เป็นอลลอย เพราะที่ผ่านมาพลอยใช้อันที่มันเป็นพลาสติก อะไรอะลำดวน คืออันเนี้ยมันก็ไม่ใช่พลาสติกแล้วมันก็มีความเป็นอลลอยอย่างเงี้ย แต่พอแบบ iPhone สิบหก Pro Max อะ อันนี้มัน มันไม่รอดอะทุกคน มันงงแงงงงแงง คือถ้าเกิดยื่นเป็นไอ้นี่ขึ้นไปอะ คือไม่รอด แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยยังรอดใช่ไหม แล้วมันก็ แกะไม่ได้ อย่างงี้ ก็เลยแบบอ่ะ เอาอันใหม่มา แล้วพอดีอันเนี้ยมัน มันหนักมันแข็งแรงใช่ไหมคะ ไอ้ไม้กิมโบอันเนี้ย ดี เจ ไอ อะ ถึงแม้ว่ามันจะมีขาอย่างเงี้ยมาให้นะคะทุกคน แต่รู้สึกว่าขามันอะไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นอะพลอยรู้สึกว่าแบบ เหมือนพลอยเคยเอามาตั้งแล้วมันล้ม แล้วไม้อันเนี้ยก็คือน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ก็เลยคิดว่าอะไหนๆจะซื้อแล้ว ก็ซื้อให้มันแบบดีๆไปเลย แข็งแรงแข็งแรงไปเลย จะได้ไม่ต้องซื้อหลายรอบ ก็คือแต่ละชิ้นนะคะ ก็คือใช้แบบในโอกาสที่ ที่ต่างกัน พลอยมองว่ามันก็เลยอะคุ้มค่าที่จะใช้นะคะ อ่า แล้วข้อดีของอันนี้ก็คือมันหมุนได้อันหนึ่งนะ นี่ มันหมุนได้เยอะอย่างนี้ แล้วก็วัสดุรู้สึกว่าเฮ้ยแบบแข็งแรงทนทานดีสำหรับการ เอ่อ ใส่กับกล้อง แล้วอันนี้มันยึดติดยังไงนะ ไม่ให้มันขยับขยับ หรือว่าทำไม่ได้ เนี่ยค่ะ หมุนตรงนี้ อะ ได้ไหม อย่าบอกนะว่าใส่กันไม่ได้ เราจะร้องไห้เลยเพราะเราซื้อมาเพื่อใส่สิ่งนี้ อ๋อ ใส่ได้อยู่ทุกคน หรือเปล่านะ เฮ้ย หรือว่าต้องไปซื้อของเขา อันนี้พลอยก็ไม่แน่ใจ เออ ก็ได้อยู่ หรือว่า user error ต้องหมุนดีๆหรือเปล่านะ ค่ะ ก็นี่คือสาเหตุว่าทำไมถึงซื้อเนี้ยเพิ่ม แต่สมมติถ้าเกิดเราไม่ใช้อันนี้นะ เราก็ใช้อันนี้ อย่างนี้ได้ แต่ก็ยังใช้ไม่เป็นนะ อันนี้มันทำยังไง อ๋อ มันหมุนอย่างนี้ อ๋อ มันเอาออกได้ อ๋อ ของเขาดีเหมือนกัน อันนี้คืออะไร เหมือนเอาไว้ใส่ อะไรสักอย่าง เออ ก็โอเคอยู่นะ ขอจบการเปิดกล่องและเปิดถุงช้อปปิ้งของพลอยวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ